สวัสดีครับ FC สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเราะทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเราะทุ่งพร้อมทีมงานครับสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่ไล่ครับ FC เนาะงวดที่ผ่านมาครับ85ว่าซั่นครับ FC เนาะโอ้คันถามมันเอาเป็นนี่ครับจะๆเลยครับ FC งวดนี้ก็บ่พลาดครับฝันดีต่องวดเนาะครับเนาะฝันดีต่องวดต่อวิกครับ ฝันเห็นผู้เฒ่าเดินทางมาจากทิศทางตะวันตกครับ FC เป็นผีเหรอครับผีผู้เฒ่าครับผีผู้เฒ่านาล่ายครับโอ้น่ากลัวครับเป็นตาย้านครับ FC สิมาให้โชคใหญ่ไม่ไล่ครับต้องไปถามไม่ไล่ครับว่าผีผู้เฒ่านี่มาบอกตัวไหนครับสิเป็นเลข2ตัวหรือ3ตัวเนาะ ตอนนี้แม่ไล่ของเฮากับพร้อมแล้วครับนั่งถ่าอยู่แค่หน้าบ้านครับไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คุณยายไล่สวัสดีครับ
สวัสดีครับยายไลครับสวัสดี
โอ้ย
สวัสดี
ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ คุณยายไร่ค่ะ
ครับผม
เสียดายงวดก่อนพอเที่ยงมาบ่เจอคุณยายไล่เนาะข้าไปอีหยังก็ไปเก็บมันบ่ได้ไปอีหยัง
ครับ
ไปเฮ็ดมันเขา
โอ้ยเฒ่าแล้วก็บ่อยู่ซื่อๆเนาะ
โอ้ยเขาก็เลยอยู่4-5 มื้อนี่
บอก58ได้8 5กว่างวดก่อน
ห่วย85บ่เว้ยมันออก58เนาะ
มันออก 85
ออก85
เออ 85 ออก58เนาะ
ออก 85
เสียดายคัก
85ครับมันออก85ครับ
ออก 85ค่ะ
เออ
ตรงๆเลยตัวนี้ครับ
บัดมัน บัดซุนี้มันมาออก58 85นี่ได้นี่ ปีจับไม่ใหญ่ให้ถือไม่ใหญ่ก็ซื้อแต่84 85บ่เอา
งวดนึงหันนั่น
อ้า
อ๋อจะบอกเขาเดือน85อยู่เจ้าของข่อยไปซื้อ84
เออ
เออนั่นแหละมันดี <laughs> เอาสิว่าจังได๋ซะเนาะ
บ่ เอามือเจ้าของนะ
เออ
โอ
ปิ้งก็
้
อันนี้อยู่
ปิงจับ
อันนี้ปิ้งมีแปดแล้วไม่ใหญ่นี่
<laughs> เอาจ้างมันผ่านไปแล้ว
อ่ะ เออผ่านไปแล้วชุดนี้เด็ดๆเนาะ
เอาเด็ดๆตัวนี้
เอาเด็ด
ได้3ตัวบ่งวดนี้เว้าให้ฟังก่อน
ได้อยู่ได้อยู่
นาน
ครับผม
มันบ่หลายคนได้เพิ่นมาหาบ่หลายคนได้โอ้เขียนตัวเลขไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่สิลุงไม่ใหญ่สิแก่ความพันไม่
เอา
หมู่โตก็ทำไม่ใหญ่ก็แนมพอ
เออเดี๋ยวสิเขียนให้อยู่เอาบอกมาโลด
ฝันว่าจังไดคะ
ฝันบอกฝันเห็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งมันย่างมา
ค่ะ
ย่างมาทางตะวันตกเลย
ครับ
เออย่างมาย่างมาบัดนี้มันโตคนละย่างมาหาแม่ใหญ่นี่เออมาฮอดมานั่งเหมาะแมะลงบาดนี่แม่ใหญ่ก็ลงจากแขแล้วลงจากแขไปเว้าสิเว้าของเพิ่น คนกับผีมันบ่เว้ากันดอก ผับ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 ผีผีเลยเล่านั่น หน้าลายๆเรื่อยๆไปตาปอกๆแปลกๆไปบาดนี้
บ่คุยกับเฮาเลย
บ่คุยกับเฮาเลยบาดนี้สิเว้านำเลาเราก็บ่ได้สน เรานั่งตะเมาะตบขาหน้า
อ๋อ
แม่ใหญ่น่ะบ่ตะเลือตนเราได เสื้อกะดำสิ้นกะดำแม่ใหญ่คิดว่าเราเสียชีวิตแต่แม่ใหญ่นี่
คือคนสมัยแต่ก่อนนั่นเพิ่นจะมักใส่เสื้อหมอค่อม
เอ อมากล้องบัดนี้ย่างมาย่างมาแม่ใหญ่ก็ว่าโตคนได บ่ว่าเราเสียชีวิตไดเราย่างมา
ครับ ครับ
แนมระยะมาเรามาผู้เดียวเราได
อืม
หัวเท่านี้สิมาให้โชคบ่ว่าต่อวิกไดแม่ใหญ่พันนี่
ฝันแต่ต่อวีคพุ่น
ต่อวิกแล้ว
เลขออก16 10เลขออก 16
พันเมื่อวานนี่ พันแรงวานนี่
เอามาใส่
อ๋อแรงว่านนี่
เออ
นี่ไว้
บัดนี้เราสิมาบอกเลขหรือจังไดแล้ว
เป็นผู้หญิงบ่
เป็นผู้หญิงเสื้อกระดำสินกระดำ
อืม
บัดนี้
อืม
คนมานั่น บัดมานั่งนำแม่ใหญ่ที่มันบ่แม่นคนติล่ะหน้าคน
เป็นแนวใหม่เลย
เป็นแนวใหม่หน้าลายๆเลยๆก็บอกแก่แหวก
โอ้ย โอ้ ครับ
โอ้ยแม่ใหญ่ก็ตื่นได
ครับ
แม่ใหญ่คือตื่นเล่าอยู่
อืม
มาย่างมาเป็นคนเว้ยบัดมาหาแม่ใหญ่ก็บอกแกแหวกอยู่
บ่เว้าบ่จานำยายไลเลย
บ่เว้าบ่จาเลย
ถามจั่งใดก็บ่ปาก
เออ
เอาเพิ่นสิมาบอกเลขจั่งใดคันถามบ่ปาก
ห่วยบ่ปากแม่ใหญ่ก็ตีเอาตัว
โอ
แล้วตายแม่ใหญ่ก็ตีตัว
้ ตีตัวใด
ห่วยตี091แล้วแม่ใหญ่
091
091 92กันติล่ะ
โอ้ 091 92กันไว้เด้อพี่น้องว่า
ครับ
บัด
ซั่น
อืม
99ก็กันติล่ะแม่ใหญ่ก็ผู้เฒ่าดิ
เพิ่นก็ผู้เฒ่า
ครับ
เพิ่นก็ผู้เฒ่าแม่ใหญ่ตีกันไว้แล้วเก่าๆ
อื
โอ้ย
ม
ครับ
091กัน92กับ99ไว้
จ้า
อืม
เพิ่นก็ให้เลขแม่ใหญ่ตัวเพิ่นมาจังซั่น
091เพิ่นย่างมาทางใดคุณยายไล
จะเป็นตกพุ่น
โอ้มาทางทุ่งนาพู้น
เออแม่ใหญ่ก็แนมเห็นถุงน้ำแม่ใหญ่พุ่นเออซ้ำนั่นล่ะแม่ใหญ่แนมเห็นกำลังหมดซ้ำหมด้มา
โอ้ โอ ซ้ำรถเขาเจ้ามาพู้น
เออย่างมาย่างมาผู้เดี้ยวเราล่ะบ่มีไผมานำเราดอก
โอ ครับผม
เออมาหอดมาหอดแล้วแว่เด้ มาหอดซึ่งถ้าแม่ใหญ่แล้วแว่เด้มาหอดแล้วมานั่งเหมาะแม่ลงมีระเบียบเรียบร้อยเด้แม่ใหญ่นั่น
โอ้ แวะหาให้เข้าหายายไลเลย
เออแม่ใหญ่ก็ลงจากแขเนาะก็ไปสิไปนั่งคุยกับเราล่ะแม่ใหญ่ก็บ่นั่งสูงดอก
อื ม
แม่ใหญ่ก็นั่งต่ำคือเรา
แล้วเราก็คิดว่าเป็นคนเนาะคนมาหาคนก็ต้องลงไปคุยกัน
เออ บาดนี้แม่ใหญ่แนมหาเราที่แนวเรามันเป็นหน้าคนเว้ย ไล่เลยไปปูปูปีดไปบาดนี้หน้าเราน่ะ
โอ
แม่ใหญ่ก็คือตื่นเราแล้วบาดโอ้เฒ่านี่เว้ยเป็นจังได๋เนาะเฒ่านี่คือไล่หน้าไล่จังเนาะว่า
้ โอ้ย้านเลยแหล้วแม่นบ่ อื
แม่ใหญ่ก็คิดว่าเราเสียชีวิตใน
ม
ครับ
ความพันแม่ใหญ่นี่
อ๋อ
ตอนนี้เป็นคนอยู่มาหาแม่ใหญ่นี่บาดมาใกล้แม่ใหญ่นี่แม่ใหญ่แน่บ่มันคือคนเว้ย
ครับ อืม
แม่ใหญ่ก็ตื่นตัว
จั่งใดก็คน
บาดมาฮับมาหายหนีจากแม่ใหญ่เลยบ่ได้สั่งได้ลาเลย
แน่
ครับ
โอ้เฒ่านี่ว่า
อื
เพิ่นมาให้โชคเนาะ
ม
เออบาดแม่ใหญ่ก็ตื่นแล้วบาดหูเมื่อแล้วบาดโอ้
ครับ ครับ เมื่อเลยครับ
ก็เลยมาบอกพ่อใหญ่ฟังว่าโอ้ยข่อยฝันเมื่อคืนฝันว่าอีนายเฒ่ามาหาผู้หนึ่งเด้อว่าข่อยสิตี91แล้ว091แล้วแม่ใหญ่ก็บอกสิตัว
แนวคนตายเนาะผู้
ครับ
ก็คนตายเนาะเอ
หนึ่งเนาะ แม่น
อ
091
เรามาผู้เดียวเราบ่มีลูกมีหลานดอกนุ่งชุดดำเบิด
อื ม
เออเราน่ะ
091กับตัวใดก่อครับคุณแม่
22โอ้92
โอ้92ครับ
92 93ขึ้นไปติก็ 99เลยล่ะ
ครับ ตัวกัน
กัน
ครับ
93นี่ มักแน่บ่มักแน่ล่ะแต่ว่า 92นี่กันไว้เด้อ
อืม
เอา091กับ9299นี่เนาะ
เออเท่านั้นละเท่านั้นละบ่หลายดอก
ครับผม ครับ
เลขคุณยายไลนี่คันเพิ่นฝันส่วนมากเพิ่นสิให้แปลเอาบ่
ไปเอาแล้ว
อืม
ได้มาบอกเป็นโตเป็นโตส่วนมากมี
เออ
ครับ
แต่แปล
แปล
โอ้
ที่ให้
แล้ว
ครับๆ
ถูกมาเรื่อยๆก็มีแต่แปลเอา
เออ ไปเอาไปเอาเพิ่นให้แปลมอได้นี่แม่ใหญ่แปลตั้งแต่พันพุ่น
อื ม ครับ อืม
ห่วย 091แล้วแม่ใหญ่ก็ว่าผู้เฒ่าผู้หนึงเนาะ
ครับ
ผู้เฒ่า
ครับ
99ก็ไม่นับแม่ใหญ่เขานำเด้
อืมกันไว้เนาะว่าคุณยายไลนี่ก็เฒ่าค
เออแม่ใหญ่กันไว้ตัว เออุเราก็เฒ่า
ณยายที่เพิ่นเสียชีวิตมานั่นก็เฒ่าอืม
เออแม่ใหญ่ก็เลยว่าตีเก่าๆกันไว้เก่าๆนี่
ครับ
ครับ
คืออยู่เดะ 091นี่ก็คือ92ก็คือว่าผู้เฒ่าสองคนเด้ 99นี่ก็คือ
เออ ว้ายสองดิ
ครับ
<laughs> เลขนี่คือตีถือตีแปดคืออีหลีเด้
เออ
บ่แม่นจะบอกเอาพี่น้อง
เออ
ว่าผู้เฒ่าสองคนตีเป็น92ก็ได้หรือว่าเป็น99ก็ได้
นั่นแหละละแม่ก็คิดถึงตัว
แต่ว่าผู้เฒ่าผู้หนึงเพิ่นเสียชีวิตก็ได้ตีเป็น091เอ้า
เออ
ลองพิจารณาเบิ่งเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
เพราะว่าคุณยายไล่ส่วนมากก็คือบ่เที่ยงเว้าไปล่ะเพิ่นจะบ่ได้บอกมีคนมาบอกเป็นตัวเป็นตัวดอกมีแต่
เออ บ่
เห็นจังซั่นจังซี่ล่ะตีให้ล่ะเข้าแต่ว่ามันเข้าครับผมอย่างงวดที่ผ่านมาคือกันนี่บ่ปิงจับเอามือไปจับปิง85บ่เอามันสิถูกจันได้เงินซื้อ84ว่าซั่น
เข้า
<laughs> เอาคุณยายไล่เอาถือยกให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแหน่ <laughs> เอาลงตามๆครับจะบังหน้าเจ้าของมันสิบ่สวย
เลขของยายไล่ครับ FC ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งเนาะงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2568ครับเลข3ตัวครับ091 091ครับแล้วก็9292ครับ FC ตกกันนี่เป็น9999ครับ FC เนาะเอาคันถามมักเลขชุดนี่ก็ลองเบิ่งครับ FC ขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ครับเนาะกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเราทงครับ สิพา FC ไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราะทุ่งหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราะทุ่งหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ